สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปรียารัฐบุญลักษณ์นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนเรื่องการผลิตสินค้าในท้องถิ่นต่างๆนะคะ พบกันในวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนเรามาดูการผลิตสินค้าในท้องถิ่นกันเลยนะคะ
นักเรียนเรามาดูการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นต่างๆนะคะ การผลิตสินค้าและบริการในพื้นที่ภูเขานะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์จากไม้เป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้มาก เหมาะที่จะนำมาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น งานแกะสลักจากไม้ เครื่องเรือนจากไม้นะคะ การปลูกพืชเมืองหนาว มีสภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็น เหมาะสำหรับปลูกพืชเมืองหนาว เช่น แครอท สตรอเบอรี่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยว พื้นที่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม ทำให้เกิดกิจการด้านการท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เช่น โรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหารนะคะ เรามาดูผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าและบริการในพื้นที่ดอนบ้างนะคะ พื้นที่ดอนนี่คืออาหารจะมีการแปรรูปอาหารที่เก็บไว้รับประทานตลอดทั้งปี เช่นการทำปลาร้า ปลาส้ม และผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อสร้างรายได้ การปลูกพืช ทนแล้ง พืชที่ดอนพื้นที่ดอนจะมีสภาพอากาศแห้งแล้ง และดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์ มีการปลูกพืชเช่นมันสำปะหลังหรือปอนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผาเป็นพื้นที่ดอนบางแห่งที่มีดินที่เหมาะสมกับการทำเครื่องปั้นดินเผานะคะทำให้เกิดการผลิตเป็นสินค้าส่งออกจำนวนจำหน่ายเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ เรามาดูผลิตภัณฑ์และบริการในพื้นที่ราบลุ่มบ้างนะคะ ดูพื้นที่ราบลุ่มก็คือการทำประมงน้ำจืดนะคะ มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ประกอบอาชีพจับและเลี้ยงปลาน้ำจืด ไว้จำหน่ายเช่นปลาช่อน ปลาตะเพียน ปลาทับทิม ปลานิลเป็นต้นนะคะ ส่วนการปลูกพืชผักผลไม้ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นทำนาทำสวนผัก สวนผลไม้ เกิดผลผลิตหลากหลายชนิดไว้จำหน่ายนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์เครื่องจักสาน นิยมปลูกมะพร้าว ต้นตาล ต้นลาน และไผ่เนี่ยยังมีกก ผักตบชวา ตามแหล่งน้ำ ผลิตเป็นเครื่องจักสานสร้างรายได้ให้ชุมชนได้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการในพื้นที่ชายฝั่งทะเลบ้างนะคะ ปลูกพืชเช่นมีปริมาณฝนชุกทำให้มีความเหมาะสมในการปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่นสตอ ยางพารา ลองกอง หรือเงาะเนี่ยนะคะ ส่วนประมงน้ำเค็มประกอบอาชีพประมงน้ำเค็ม ประมงน้ำกร่อย และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไว้จำหน่าย เช่น ปลา ปู กุ้ง หอย เป็นต้นนะคะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยว มีสถานที่ที่สวยงามเหมาะสำหรับท่องเที่ยวอยู่หลายแห่ง เช่น พัทยา หัวหิน เกาะช้าง เกาะตะลุเตา และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิชาสังคมศึกษานะคะของป ห้า ในบทที่หนึ่งค่ะเศรษฐกิจพอเพียงกับการผลิตสินค้าและบริการเรื่องที่สามนะคะการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่นกับคุณครูตวงทองค่ะ สำหรับใน คลิปนี้นะคะเราก็จะเรียนนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการซึ่งคุณครูเนี่ยจะต้องทบทวนให้พวกเราก่อนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประเภทของปัจจัยการผลิตเนาะเพราะว่า ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของประเภทปัจจัยการผลิตแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าใจว่า ทำไมนะคะแต่ละท้องถิ่นเนี่ยถึงได้มีการผลิตสินค้าและก็บริการที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็คือนี่แหละขึ้นอยู่กับเรื่องของปัจจัยการผลิตเนาะซึ่งปัจจัยการผลิตนะคะก็คือสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในกระบวนการแปรรูปออกมาเป็นสินค้าและบริการก็คือแรงงานนะคะก็คือคนที่มาใช้ในการผลิตคนที่มาช่วยผลิตใช่ไหมคะที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติก็คือสิ่งที่มีอยู่ในตามธรรมชาติใช่ไหมคะที่ดินป่าไม้แร่ธาตุต้นไม้ต่างๆนะคะแล้วก็ทุนทุนก็คือสิ่งที่ย้ำอีกทีนะคะคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามีแล้วเนี่ยผลิตได้ทันทีนะคะนักเรียน พวกอุปกรณ์ต่างๆวัสดุต่างๆนะคะเครื่องมือเครื่องใช้นะแล้วก็ผู้ประกอบการก็คือเจ้าของเจ้าของการผลิตนั้นนะคะก็คือเป็นผู้ดูแลปัจจัยการผลิตทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการผลิตสินค้าและบริการแต่ละท้องถิ่นเนี่ยสิ่งที่มักจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือในส่วนของนะคะที่ดินแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะในส่วนนี้ที่จะมีความที่จะมีความแตกต่างกันตรงนี้นะคะเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะของภูมิประเทศแตกต่างกันออกไปก็ส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่เหมือนกัน นะคะด้วยงั้นเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า ในการผลิตสินค้าและบริการแต่ละท้องถิ่นเนี่ย มันมี ปัจจัยที่ทำให้แตกต่างกันเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะทีนี้ก่อนที่เรานะคะจะไปดูนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยคุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนช่วยคิดนะคะว่า เนี่ยคุณครูมีปัจจัยการผลิตกำหนดมาให้แล้วดูซิว่าท้องถิ่นนี้เนี่ยน่าจะสามารถผลิตสินค้าและบริการใดได้บ้างนะคะปัจจัยการผลิตที่มีนะคะก็คือตัวที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติก็คือแม่น้ำนะคะหรือที่ดินแล้วก็ที่ดินนะคะทุนก็คือเบ็ดตกปลากระทะเรือประมงแรงงานกับผู้ประกอบการนะคะก็คือชาวบ้านในท้องถิ่น เด็กๆคิดว่า จากปัจจัยการผลิตเหล่านี้เนี่ยท้องถิ่นนี้สามารถผลิตสินค้าและบริการอะไรได้บ้างคะ ลองดูซิ อ่าไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ คุณครูก็ยกตัวอย่างสินค้าและบริการนะคะที่ ท้องถิ่นนี้น่าจะสามารถผลิตได้คือเป็นปลาทอดหรือว่าจะเป็นการขายปลาสดๆในตลาดนั่นเองนะคะ ะลองดูอีกสักข้อหนึ่งกันนะคะ ลองดูซิว่าท้องถิ่นนี้สามารถผลิตสินค้าและบริการอะไรได้บ้างนะคะก็จะมีที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติก็คือแม่น้ำที่ดินดอกบัว นะคะทุนนะคะจะเป็นเครื่องครัวต่างๆนะคะที่ใช้ประกอบอาหารแล้วก็มีรถยนต์เป็นยานพาหนะนะคะส่วนแรงงานและผู้ประกอบการก็คือชาวบ้านในท้องถิ่น เด็กๆคิดว่าจะสามารถผลิตสินค้าอะไรออกมาได้คะ อ่าไปดู ซิว่าตรงกับที่คุณครูเนี่ยยกตัวอย่างไว้ให้ไหม นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างนะคะเมี่ยงกลีบบัวนะเป็นอาหารใช่ไหมเพราะว่ามันให้ทุนมาเป็นเครื่องครัวใช่ไหมคะเมี่ยงกลีบบัวตำไหลบัวปลาร้ากุ้งสดน้ำรากบัวเพื่อสุขภาพนะคะก็ลองดูนะว่าจากทรัพยากรตรงนี้น่าจะผลิตอะไรได้อีกนอกเหนือจากนี้นะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างตรงนี้มาให้ทีนี้เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วหรือยังว่าการผลิตสินค้าและบริการแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันต้องดูเรื่องของปัจจัยการผลิตด้วยนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรแล้วมีอะไรที่สามารถผลิตสินค้าและบริการได้บ้างนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเด็กๆนักเรียนเปิดหนังสือหน้า เก้าสิบห้า ด้วยนะคะเรากำลังอยู่หน้า เก้าสิบห้า เนาะในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการในท้องถิ่น นะคะคราวนี้เนี่ยเรามาดูซิว่าปัจจัยที่ทำให้การผลิตสินค้าและบริการของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันมีอะไรบ้าง มาดูใน อันแรกนะคะก็คือทรัพยากรในท้องถิ่น นะคะทรัพยากรเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะเพราะว่าท้องถิ่นมีความแตกต่างกันก็ส่งผลต่อทรัพยากรที่ต่างกันใช่ไหมคุณครูก็ยกตัวอย่างนะคะทั้งสี่ภาคนะคะทั้งสี่ภูมิภาคของไทยเนี่ยก็มีลักษณะของภูมิประเทศมีวัฒนธรรมมีอะไรที่มันแตกต่างกันอันนี้เราพูดถึง ภูมิประเทศทรัพยากรที่เกิดขึ้นก็ต่างกัน ลองดูนะคะอย่างภาคเหนืออย่างเงี้ยภาคเหนือเนี่ย ก็จะมีอย่างเช่นการทอผ้าใช่ไหมคะว่าทรัพยากรมีการเลี้ยงหม่อนไหมด้วยบรรยากาศที่มันเป็นอากาศหนาวมันเป็นภูมิประเทศแบบที่สูง อย่างเงี้ยค่ะปลูกชาก็ส่งผลต่อสินค้าเป็นผ้าทอหรือว่าชาเนาะ หรือจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานนะคะ ด้วยความที่เป็นภูมิประเทศแบบแอ่งที่ราบมีที่สูงด้วยมีในส่วนของที่ราบด้วยแล้วก็มีอากาศที่มีความแห้งแล้ง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ออกมาเนี่ยก็คือด้วยความที่มีปลาเยอะเนาะมีแม่น้ำสายสำคัญเช่นแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะมีปลาเยอะเนี่ยแต่ประสบปัญหาภัยแล้งในช่วงฤดูร้อนเนี่ยก็เลยเกิดเป็นสินค้าปลาร้าขึ้นมาใช่ไหมปลาร้าที่เขาเอาไว้หมักแล้วก็เอาเก็บไว้กินเวลาเป็นช่วงฤดูแล้งแล้วก็มีการปลูกข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นภาคกลางนะคะภาคกลางเนี่ยเราเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำซึ่งปลูกข้าวได้ดีก็มีเป็นข้าวเจ้ามีน้ำพริกใช่ไหมกินกับผักอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นส่วนภาคใต้ค่ะก็ด้วยความที่ติดกับทะเล ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากทะเล เช่นอาหารทะเล แปรรูปต่างๆ หรือว่าเป็นเครื่องประดับเช่นไข่มุกอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือเป็นในเรื่องของสินค้า ของแต่ละท้องถิ่น ที่มาจากว่าทรัพยากรมันต่างกันเนาะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่สองก็คือ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดจากบรรพบุรุษในแต่ละ ท้องถิ่นต่างกันเนาะ อย่างอันนี้พี่ครูก็ยกตัวอย่างให้มาเป็นมีดอารัญยิกอารัญยิกเป็นชื่อหมู่บ้านที่ปรากฏตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นชื่อตำบลอยู่ในอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ นักเรียน ก็มีภูมิปัญญาในการทำมีดตีมีดนะคะ ก็ยังผลิตอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ หรือจะเป็นอันนี้ก็คือข้าวเกรียบมอญโบราณ ครูไม่รู้ว่าใครเคยรับประทานหรือเปล่านะคะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ คือ ความรู้เรื่องการทำข้าวเกรียบมอญโบราณเนี่ยมันแพร่หลายก็คือในบริเวณที่มีชาวมอญอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากปทุมธานีแล้วเนี่ยก็ยังสามารถพบเจอได้ในอีกหลายๆพื้นที่นะคะที่มีชาวมอญอาศัยอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่สามก็คือวัฒนธรรมและประเพณีค่ะนักเรียน คือวัฒนธรรมกับประเพณีที่มีในท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการที่จะผลิตออกมาเป็นสินค้าและบริการได้นะคะ อย่างเช่นหนังตะลุงนะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมการแสดงนะคะของภาคใต้ใช่ไหมคะ ก็มีการนำมาทำเป็นสินค้าเป็นพวงกุญแจที่แกะสลัก จากหนังเป็นตัวละครหนังตะลุงเนี้ยเป็นต้นนะคะ หรือจะเป็นจากวัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวของชาวอีสานนะคะ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย ก็ส่งผลให้มีการผลิตสินค้าคือกระติบข้าวเหนียวอย่างเงี้ยออกมานะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างเนาะของการผลิตสินค้าและบริการแต่ละท้องถิ่นที่มีปัจจัยมาจากเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณีนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีงานในสมุดนะ ไม่ต้องดีใจไป เพราะว่าเราเนี่ยมี งานชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่เลยเนี่ยให้เด็กๆนะคะได้ได้ทำกัน แล้วก็เป็นการพัฒนาทักษะของตัวเองด้วยนะ ก็คือภาระงานชิ้นนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆผลิตสินค้านะคะ จากวัสดุท้องถิ่นหรือวัสดุเหลือใช้นะคะ หนึ่งอย่างซึ่งบางห้องเนี่ยก็สามารถที่จะบูรณาการร่วมกับงานนวัตกรรมห้องเรียนได้ที่เป็นในในหัวข้อดอกบัวนะคะ เราก็ผลิตมาหนึ่งอย่าง เสร็จแล้วอะค่ะนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยไปตอบแบบบันทึกปัจจัยการผลิตสินค้า ซึ่งจะเป็น Google Form นะคะ โดยใช้ความรู้นะคะจาก ปัจจัยการผลิตสี่อย่างเนาะไปตอบมาวิเคราะห์ว่าสินค้าของตัวเองเนี่ย ใช้ปัจจัยการผลิตที่ดินทรัพยากรธรรมชาติอะไร ทุนอะไร แรงงานผู้ประกอบการอะไร ก็ไปกรอกมาให้เรียบร้อย แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะคะ ในส่วนนี้นะคะ จะสามารถพบเจอลิงก์นี้ได้ก็คือในห้องสมุดมัลติมีเดีย ในกลุ่ม Facebook ของสังคม หรือในโน้ตห้องเรียนนะคะ ห้าคะแนนนะคุณครูจะดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกครูจะให้แก้นะคะจนกว่าจะถูกต้อง นะไม่เป็นไรนะแก้ได้แต่ต้องส่งเนาะต่อไปนะคะก็คือจัดทำคลิปขายสินค้าความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะซึ่งสามารถส่งได้สองช่องทางคลิปนี้ห้าคะแนน นะคะช่องทางแรกคือโพสต์ลงกลุ่ม Facebook ชื่อสังคมศึกษาป ห้า ไอ อี พี เด็กดี พี ที เอส ซึ่งถ้าเกิดโพสต์ในใน Facebook เนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษคือรางวัล ยอดกดไลค์กดแชร์สูงสุดสิบอันดับนะคะก็จะได้รับเกียรติบัตร ที่เป็นเกียรติบัตรของของรางวัลนี้รางวัลยอดกดไลค์กดแชร์นะคะซึ่งรายละเอียดการโพสต์นะคะคือนักเรียนเข้าไปเป็นสมาชิกก่อน แล้วก็โพสต์คลิปแล้วก็เขียนพิมพ์นะคะชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็ชื่อสินค้าตนเอง นะคะแล้วก็สามารถที่จะทำวิธีใดก็ได้นะคะแล้วแต่ในการที่เธอจะจะ โปรโมทโฆษณาคลิปของตัวเอง นะคะแล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งในการส่งนะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้ากลุ่ม Facebook นะคะก็ส่งรายส่วนตัวได้เลย ไอ ดี ที พี เอ็ม ไอ แอล เค นะคะส่งมาได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง สี่ กรกฎาคม พยายามส่งให้ตรงภายในเวลานะคะจะได้ไม่มีงานค้างเนาะซึ่งงานนี้นะคะถ้านักเรียนส่งงานครบ นะคะแค่ส่งงานครบทั้งกรอกข้อมูลครบ ทั้ง ส่งคลิปไม่ว่าทางไหนก็ตามเด็กๆจะได้รับเกียรติบัตรอยู่แล้วนะคะซึ่งไฟล์เกียรติบัตรเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปเพิ่มให้ในโน้ตห้องเรียนแล้วก็ไปใส่ในทั้งกลุ่มเฟซกลุ่มเฟซแล้วก็ห้องสมุดมัลติมีเดียนะคะไปแก้ไขได้ โอเคคุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะไปทบทวนแล้วก็ไปทำงานมาให้เรียบร้อยคุณครูรอดูงานอยู่นะคะ โชคดีทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ นักเรียนคะ วันนี้มีภาระงานให้นักเรียนทำนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนหาภาพตัดแปะหรือวาดก็ได้นะคะ ในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้การผลิตสินค้าและบริการแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันมีทั้งสี่ภาคนะคะในหัวข้อตามตัวอย่าง ที่ให้เลยนะคะทำลงสมุดวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ก็คือวันอังคารที่เก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ